ครับอันนี้คือต้นกัญชานะครับที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ต้นนะครับนี่ฮะ สี่ต้นนะครับต้นกัญชานะครับ ก็ ตอนนี้ผมฉีดพ่นนะครับด้วยสาร Super Micro Mix นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพทางใบนะครับ ก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะฮะใส่ปุ๋ยคอกเออใส่ใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกนิดนึงนะครับ ก็ต้นก็แตกยอดดีนะครับแตกใบสวยมากเลยนะครับ ก็ตอนเช้าก็เด็ดไปใส่กับ กาน้ำร้อนนะครับกินเป็นชา ใบกัญชานะ ก็บอกว่าช่วยดูแลสุขภาพได้ดีนะครับ เราก็ปลูกบำรุงต้นด้วยสารซูเปอร์ไมโครมิก การผสมก็คือ ใช้ประมาณ คือเอาช้อนจุ่มน้ำนะครับ ช้อนสีขาวนี่จุ่มน้ำแล้วก็แตะๆไปที่ ตัวสารซูเปอร์ไมโครมิก แล้วก็ใส่ในป๊อกกี้ฉีดนะครับ เพราะว่าเราใช้น้อยนะครับ เราใช้ไม่เยอะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถฉีด พืชผักสวนครัวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริก หรือผักพืชผักกระหล่ำพวกนี้นะครับ ต้นหอมนะฮะ ฉีดได้นะครับ ใช้แค่ป๊อกกี้ก็ฉีดได้เพราะว่าเรา ปลูกน้อยเนาะเราไม่ได้ปลูกเป็น เป็นสวนใหญ่ๆนะปลูกแค่หน้าบ้านเล็กๆนั่นเอง แล้วก็ฉีดพ่นตอนเช้าๆทุกเจ็ดวัน นะครับประกอบกันรดน้ำด้วยนะ ก็นี่ฮะ ซูเปอร์ไมโครมิกนะครับก็ ก็บอกว่าดูดซึมได้ทันทีนะพืชโตเร็ว พืชโตไวให้ผลใหญ่เร่งรากเร่งแป้งเร่งน้ำตาลนะครับเร่งหน่อเร่งช่อ เสริมภูมิต้านทานครับปลอดภัยต่อชีวิตนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับ Super Micro Mix นะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อได้ครับในเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี่นะครับ ก็ ราคาหนึ่งซองเก็บปลายทางอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท ปกติราคาเนี่ยก็คือจะ สามพันห้าร้อย นะครับ เออไม่ใช่ฮะกล่องหนึ่ง สามพันห้าร้อย ซองหนึ่งราคาปลีกอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแต่วันนี้ โปรโมชั่นพิเศษนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรได้ทดลองใช้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ หรือต้องการซื้อเป็นโปรใหญ่ๆก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ โอเคนะครับสวัสดีครับผม